สวัสดีปีใหม่ มา
เริ่มไง
เริ่มไงก็เดี๋ยวจับอันนี้อันนึงไงของขวัญเนี่ยอันนึงแล้วก็หนึ่งซองจับเบอร์มาหนึ่งซองแล้วก็ค่อยเดี๋ยวค่อยเปิดพร้อมกันจับฉลากอันนึงแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดยังไม่ต้องเปิดได้ของใครแล้วก็จับอันนี้อันนึงคนละคู่อ่ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้ล้วงก่อน
อันนี้คืออะไรอธิบายให้น้องฟังก่อน
ก็จับมาแล้วก็จะมีซองอยู่ในนี้
มีโบนัสให้
มีโบนัสอยู่ในนี้
แต่เป็นอะไรไม่รู้
เป็นอะไรไม่รู้ใคร
อ๋อล้วง
เปิดออกมาเนี่ยมีทุกซองโบนัสมีให้ทุกซอง
แต่อันนี้ก็คือสุ่มเมา
สุ่มเอา
โอเคเอางี้ดีกว่าใครจะเริ่มคนแรก
เพราะแต่ละซองเนี่ยนะมันมีไม่เท่ากัน
พี่เลย
อันนี้ให้พ่อเริ่มคนแรกแล้วกันผู้อาวุโส
ครับ
ให้อาวุโสก่อน
แล้ว แต่ดวงใครดวงมัน
อาวุโสโอเค
อาวุโส
จับเบอร์ก่อน
เอาเป็นว่าประทับใจ เอาไว้รุ่นพร้อมกันนะถือไว้คนละคู่
เปิดเลยครับเลขอะไร
ถือไว้เลยแจกซอง
ล้วงมาจากในนี้
แยก
แยกเอาเจ้าดูเลขก่อนเดี๋ยวห้ามเปิดนะเดี๋ยวเปิดพร้อมกันทีเดียวอันนี้เปิดเลยเดี๋ยวผมจะให้ซอง
อะไรวะ15
เบอร์15พอเบอร์นี้ถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อน เอามาใครจับ
ของขวัญ
มีทุกอย่างมีข้างในอยู่แล้ว เอาพ่อจับของขวัญของขวัญอันนึง
ต่อเลยครับ
ของขวัญอันนึง
คนต่อไปรอเลย
โอเคอันนี้เปิด
ของขวัญอะไรเปิด
พ่อจะได้ของใคร
ของใครจะถือไว้เลย
ได้ของใครครับได้ของใคร
พี
พี่
อันไหนวะ
กล่องไหนพี่กล่องไหน กล่องม่วง
เอามาของพี่ ถือไว้ก่อน ส่งมอบหน่อยส่งมอบหน่อย
เลยดีกว่าขายได้เลยนะพี่ ได้แล้วพี่
เหมาะสมกูมากเลย
สมฐานะ
ต่อไปพี่
เอาพีมา
พี่จับเลขซองก่อน
พีจับเลขซองก่อน
ได้ไหนได้ไหน
พีจับซองก่อน
คือจับที่ต่อใครใครก็ต่อไปก็
ได้ต่อเลย
เบอร์อะไรครับ
เลยครับ
เบอร์5
จับแจกครับ
เอาซองเบอร์5ถือไว้ก่อนแล้วจับของขวัญอันนึง
พี่จะได้ของใคร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องกูได้แล้ว
จับของขวัญก่อน
ของใครของใคร
อยากได้กูจะขายต่อ
ใครของใคร
เดชา โอ้โหร้านใหญ่เอากลับบ้านยังไงอ่ะ เอามาของเดชาเอาไปส่งมอบ ส่งมอบหน่อย
โอ้ยเร็วเลย
ไปส่งมอบหน่อย ต่อเดชาไปจับ
อะไรไปจับนะ
เดชาจับ
มาจับไหนครับจับเบอร์ก่อนครับ
จับเบอร์ก่อน
โดนัทโดนัท
อะไรวะเนี่ยไม่รู้
เบอร์นี้เบอร์
อันนี้เบอร์ก่อน
โดนัทก่อนโดนัท
เบอร์2นี่เบอร์2ถือไว้ก่อน
ครับมาดูกันว่าเดี๋ยวไทยจะจับได้
เดี๋ยวจะได้ของใคร
ได้ของปีนี้ได้ของพี่อ้วนอีกที่ฮานะ
พี่เราได้ของพี่
พี่เหรอ
อะไร การอยู่ไหน
การมา
อันนี้เหรอ
พี่ในถุง
ในถุง
นี้ไง
นี่
นี้ ส่งมอบกันลูก
พี่กับติดน้องครับ
ติดพี่กับติดน้องไป เอามาอีกจับไว้ก่อนนะถือไว้ก่อนโบนัสจับก่อน เดี๋ยวโบนัสก่อน
เขย่าแล้ว ทำไมกลัวอะไรหรือเปล่า เบอร์อะไรครับ
เบอร์7
เบอร์7
เอาลูกถือไว้ก่อนจับของขวัญ
มา การจะได้ของใครครับ
จับของขวัญก่อน
ได้ของตัวเองป่ะ
ไม่ได้จับเองไม่ได้แต่ตัวเองจับใหม่
ได้ตัวเองเหรอ
ฟรี
ฟิล์มอะไรวะ อะไรของ
มีขอส่งฟรี 10 กล่อง
ฟรีไม่ใช่
อันไหน
ของฟรี10 กล่องนะของ
อันไหนลูก
อะไรนะ
คือเอาฟิล์มไปเอาฟิล์มส่งมอบ ไป
ของฟรีจริงนะเนี่ย10 กล่อง
ไม่ใช่มานี่เราอะมานี่เรามาจับเบอร์ได้แล้ว
นี่มานี่มานี่
ขอรางวัลไหนนะ
ไม่รู้ว่ามัน
ขอแล้ววันไหนเราจะไปอ่างน้ำหรอ
หนูให้พี่เตยไปอาบ
เบอร์ 4เนี่ยแล้วหนูก็จับ
เบอร์ มาฟิล์มจะได้ของใครครับ
เฮ้ยโอ้โหไปถึงผมไม่กี่วัน
แมวของพี่อ้วนนะ
อะไรนะไม่เอาของพี่อ้วน
ไม่ได้ของ
เลยอ่ะ
ปีที่แล้วก็มีแต่คนบอกไม่เอาของพี่อ้วน
เลยอ่ะ
อ่าน
พี่
เจ
ไอ้เจ
ม
ล เจ๊ไหนเจ๊ไหน
อันนี้เอาไว้ให้กู แอบไล่ตั้งนานเลย
เอาส่งมอบหน่อย
ไม่ใช่พี่ เจมจ้า
เอามาเจม
ของพี่ไม่ใช้ที่เหมือนกันหรือเปล่า
เบอร์10ไม่รู้บางปังที่อะไรกูใส่ไปแล้วกูยังไม่ได้ดูเลยใส่ไปก็จะไม่ได้หรอก
มา ดูว่าเจมส์ได้ของใครครับ
จะได้ของใครเอา
ได้ของกูหน่อยเถอะ
เอ
เอไหน
โอ้
อะไรได้กัน
ไม่ได้อ้วนแต่ได้เอครับ
อันนี้เหรอ นี่ก็
เก่งส่งเขาด้วย
ถูกคู่
แก้มด้วยเหรอแก้มด้วย
เราก็มึงรักกันไง
ทุกวัน
อันนั้นไป
ไปวอกไปมอบ
เอามาไปว่า
ทำไม
มา
จับ
เอ๊ะจับหนุนก่อน
เอาโดนัทก่อนโดนัท
โดนัทคืออะไรวะ
เดี๋ยวค่อยเปิดทีละคนนะเดี๋ยวค่อยเปิดทีละคน
อันนี้ชัวร์
เบอร์
ปีที่แล้วเป็นของเขานะบัตรอาบน้ำเป็นของเขา
ปีที่แล้วก็ได้นะ
โอ้โหบอกก็เบอร์ก็บอกแล้วโน111
เบอร์11
ได้แน่นอน
เบอร์ 11ครับถือไว้ก่อน
มาดูว่าพี่จะจับได้ของใคร
อันนี้ใส่ลงมาเหรอ
ของขวัญของขวัญ
ใส่ไป เอาของขวัญได้ของใครไปดู
ได้ของพ่อเนี่ย
ถ้าได้ของไอ้เจมนี่อย่างเยี่ยเลยนะ
แล้วก็ได้ของเจมที่หา
เจบอกไปแล้วเจบอกไปแล้ว
อ๋อเจมไปแล้ว
เจบอกไปแล้ว
ของใครของใคร
อี
อีฟไปไหนอ่ะ
โอ้ขโมยพระพี่โอมาให้กูวะเนี่ย
อีฟไปไหนอ่ะ
ขโมยพาพี่มาปะเนี่ย
อันนี้เหรอเอาอีฟไป ไป อายุจับอันนี้เบอร์เลิกวะ
เอาเบอร์อะไรครับ
12
ทำไม
12ถือไว้ก่อน
มาดูว่า
แล้วก็จับให้เขาด้วย
ยังพี่ว่ายังอยู่นะอีฟนะ
อานนท์
ไม่ดีมั้ง เพื่อผมเมื่อไม่ดีให้จับใหม่
ให้ไปแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้
พูดเองนะ
มา
พูดเองนะ
มันต้องมีอะไรดี ครับ พูดเอง
โดนจับไม่โดนจับ
เอากูหวั่นนะเนี่ย
ใจเย็นเดี๋ยวเปิดทีละคนเปิดทีละคน
เดี๋ยวมาถ่ายคลิปแปะทีละคนเลย
แต่ทีละคน
เดี๋ยวมาถ่ายคลิปแกะของขวัญด้วย
มาแล้ว
ของขวัญนะนนท์ได้ของใครครับ
แบบนี้นะ
อันนี้จับก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแจกทีละคน
สันติภาพ
เอามาแบบที่ภาพอันไหนวะ
ทองแน่นอน โอ้โหแจกทองเลยวะ
ไป
นี่เอา
เอามากูจับรางวัล
โบนัสดูก่อนเลขอะไร โบนัสอะไรตรงไหน
10พี่01
เบอร์หนึ่งเอาไป เอาวางจับ
ของพี่อ้วนยังอยู่ เอฟ แลกกัน
ไม่เอา
น่าจะแย่ว่ะเนี่ย
อะไรวะ
เอาตีนครับเอาตีน
เอาตีนอันไหนลูกอันนี้เอาลูกเอาออกมา ขอตีนของตีนอ่ะ ตีนส่งให้ เอาไป
เอา
แล้วตีนจับของตีนเลย
โบนัสของพ่อลูกโบนัสของพ่อ
ไม่เหมือนกันมีเหมือนกันหมด
นี่ไงไม่เหมือนกันเพราะไม่มีใครรู้ว่าใครทำอะไร
ต้องมาเปิดกระดาษอ่านเอา
สามโอเล่เกียร์เล็กอันตราย
13ลูก
มาเดี๋ยวอยู่สองคนมาดูว่าออสตินจะจับได้ของใคร
เอฟ ต้องเอาไปใช้แล้วนะ
ของพี่อ้วนแน่เลยออสตินอ่ะ อาหลาน
อาหลานเอา
เรียบร้อยพี่อ้วน
เฮ้ยเฟี้ยวเชื่อลุง
เอาไปลุงให้มาเอามอบ
หมดยังอ่ะครบยังอ่ะ
เชื่อลุงเฟี้ยว กูเหรอ
เพื่อนจับวันนี้
เฮ้ยจับใบก่อนดิ
จับไปดิ หันหน้าหากล้องดิ อะไรเบอร์อะไรเลยไม่เอา06
ใช้เลย
เอา
ได้ก็ต้องใช้เลย
อีกคนนึง
06 ไอ้ปลามา
ต้องล้วง
จับของขวัญไงพี่
เอออันนี้มันมีแต่เบอร์วะ
เอาก็จับเบอร์เสร็จยังอ่ะอันนี้เหลือสองคนเอาดิเลือกเอา ได้ใครครับไม่ต้องได้
กูเหรอ บีเออะไรวะ
พี่เอ
พี่เอเอานี่พี่เอ พี่เออ่ะ
ไม่ได้เนี่ยไม่ได้
อะไรยังไม่เกี่ยว
ไม่ใช่แน่นอนไอ้ปาไม่ได้ของตัวเอง
เฮ้ยไหนปาไปแลกเอ้ยแลกไม่ได้
แลกไม่ได้
นั่นแหละ อันนี้ต้องเป็นของปาพี่แล้ว
งั้นต้องให้หลานไว้ให้หลานไว้ให้หลานไว้ ให้หลานไว้เอาหลานมาไปเอาไป
โอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาพี่อ้วนด้วยพี่อ้วน
อะไรเอ็งจับเบอร์ยัง ไปจับเบอร์ก่อน อ้าวเบอร์อะไร
เอ้ยใจเย็น
เบอร์อะไร เบอร์9อ้าวถือเหลือ2เบอร์เอาไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเป็น
สาม
สวัสดีปีใหม่